วิถีกะเทยแก่ Beauty จ้า ไหม ถึงฝั่งน้ำหอมแล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้น้ำหอมใหม่ออกเยอะเนาะ ออกมาหลายๆตัวติดๆกัน แล้วก็ทำรีวิวให้ไม่ทันแล้วนะคะเนี่ย นะคะ ขออนุญาตย้อนกลับไปเดิมก่อน เพราะวันนี้เราจะพูดถึง Versace นะคะ หลายคนน่าจะคุ้นกับ Eros ดีอยู่แล้วนะคะ น้ำหอมผู้ชายซึ่งได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ อย่าลืมว่า Eros มันเป็นชื่อของ คิวปิดหรือว่ากามเทพนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความหวานใส่เข้าไปด้วยในทุกๆตัวนะคะ ที่มันใส่อยู่เนาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นดั้งเดิมนะคะ ขวดสีน้ำเงิน ซึ่งมันไล่มาตั้งแต่ อี ดี ที อี ดี พี แล้วก็ Perfume นะคะ เบสของมันเนี่ยด้วยความมันมีความหวานนะคะ มันก็จะมีกลิ่นของดอกไม้เข้าไปผสมในน้ำหอมผู้ชาย นะคะ ซึ่งมันก็ คือความจริงมันลงตัวนะนะคะ ในความรู้สึกของเราดูมันก็จะดูเป็นยูนิเซ็กเล็กๆนะคะ ถัดมาเขาก็ออกเป็นตัวเฟรมขึ้นมาขวดสีแดงๆนะคะ ไอ้ขวดสีแดงๆตัวไอ้ขวดสีแดงตัวนั้นน่ะ มันค่อนข้างเป็นน้ำหอมเหมือนน้ำหอมกลางคืนนิดนึงนะคะ เป็นน้ำหอมแบบ มันค่อนข้างมีความเซ็กซี่ยั่วๆนิดนึงนะคะ ด้วยกลิ่นที่มันแบบ มัน scandal มาก มันคือแบบ <laughs> กลิ่นมันยั่วมาก นะคะ แล้วหอมมากด้วยนะคะ แล้วก็ตัวล่าสุดที่เคยรีวิวไปก็คือ Eros Energy นะคะ ตัวขวดสีเหลือง ซึ่งมันเป็นกลิ่นมะนาว นะคะ นะคะ มันก็มันก็เลยค่อนข้างเป็น fruity นิดนึง แต่มันปลุกแบบความตื่นตัวความ fresh ได้ดีมากนะคะ ตัวล่าสุดที่ออกมาเป็นขวดสีนี้ ออกน้ำตาลออกบลอนๆนะเรียกไม่ถูก เนี่ยสีนี้ นะคะ นี่คือ Versace นะคะ Eros Najim นะคะ ตัวมันเองเป็น perfume นะคะ ความติดทน สิบหก ชั่วโมง นะคะ ด้วยลักษณะของเขาแล้วอะค่ะ มันมีหลายอย่างที่แบบ ดู contrast กันพอสมควรนะ ความขัดแย้งที่ว่าก็คือไอตัว ของมันนะคะ เป็น warm spicy กับ sweet เนาะ มันเป็น กลิ่นคาราเมลซึ่ง มันก็ดูดูเหมือนมันแย้งๆกันพอสมควรนะ เพราะปกติตัวที่เป็นแบบพวก spice มันจะไม่ค่อยรวมกับกลิ่นหวานเท่าไหร่นะคะ เอ่อ มันผสานกลิ่นแรกมันเป็นเหมือนส้มแมนดารินนะคะ มันจะมีความ fresh เล็กๆนะคะ แล้วเปลี่ยนกลิ่น นะคะ ตรงกลางเป็นพวก oud นะคะ แต่มันกลับปิดท้ายด้วยกลิ่นพวก patchouli กับ vetiver นะคะ ก็แอบมีความ woody เล็กๆเนอะไม่รู้มันไม่รู้มันผสมยังไงนะคะ แต่มันผสมมาแล้วมันค่อนข้างลงตัวนะ ดูเป็น spice จะหวานนะคะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบกลิ่น spice มากๆ อาจจะแบบลองเริ่มตัวนี้ก่อน เพราะแบบเพราะบางทีกลิ่น spice บางทีมันก็จะ spice จัดๆไปเลย ไม่ได้มีกลิ่นที่แบบเออใช้แล้วมันยังไปได้อยู่แต่อันเนี้ยมันไปได้แล้วก็สำหรับคนที่ชอบกลิ่นหวานเล็กๆ เป็นพวกคาราเมลก็จะชอบด้วยนะคะ ก็รีวิวสำหรับตัวใหม่นะจ๊ะ Versace Eros Najim Parfum นะจ๊ะ มาลองดูกันได้นะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย